สวัสดีครับ ผมมึงเด็ดเด้อครับ มื้อนี้ก็บ่ได้อยู่ซ่องครับมื้อนี้ มื้อนี้มาอยู่สวนมันครับผม สวนมันเจ้าของเลยนะครับผม ช่วงเมืองมันครับผม มันเดี๋ยวผมปลูกไว้นะครับเนาะ มื้อนี้อยู่ไร่อยู่สวนครับผม อันที่เห็นอยู่นี่ครับบ่แม่นมันเจ้าของครับบ่แม่นมันผมครับ มันผู้อื่นครับผม สิมาเบิ่งมาให้ให้เบิ่งมันเจ้าของครับผมมันผมเองครับนี่ครับ หามันเห็นบ่ครับ นี่ครับแมนเบิดเนี่ยมันนะครับสวนมันครับ สวนมันนะครับ ปันเขาหัวโล้นครับผม มันบ่เกิดครับ มันตายครับผม เนื่องจาก ใส่น้ำมันครับใส่น้ำมัน เฮิงครับใส่น้ำมันโดนโพดนะครับ เอาน้ำมันไว้โดนแล้วก็เอามาปลูกครับมันบ่ขึ้นครับผม เออขึ้นก็บ่งามครับ นี่ครับขึ้นมาล้อมมาแลมครับผมนี่ นี่ จักสิตายแน่บ่ตายแน่ครับผมนี่ เบิ่งครับ นี่ นี่เหลืองสีเหลืองเบิดแล้วครับ อืม โอ้ ลุบครับลุบลุบปีนี้ มาอยู่บ้านสามปีแล้วครับ ยังไม่เห็นสวนนี่ละ เออมากรีดยางแน่มาเฮ็ด ไอ้มันแน่ปลูกข้าวกินแน่ครับผม เบิ่งครับโอ้ย ตายเบิดครับมันผม ได้แต่ทั้งๆครับข้างบนผม ได้น้อยเดียวครับผม บ้านนี้ ได้ร่องยางนะครับได้ร่องยางก็ ก็ตายกันครับผม เออ ที่จังไหนนะครับพี่น้องบ้านนี้ เออ เบิ่งครับ เห็นมาล้อมมาแลมครับ หมู่เขาก็เลยบอกว่าหาอันอื่นมาปลูกเด้อเด็ดเด้อเพิ่นว่า มันจะบ่ได้เสียพื้นที่ไปซื่อๆนะครับเนาะ เขาก็เลยแนะนำให้เอาข้าวโพดครับ เอาข้าวโพดเอาถั่วมาปลูกเด้อเขาว่า อืม ผมก็เลยลองครับลองเอามาปลูกเบิ่ง นะครับเนาะ ปลูกได้ประมาณ สองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็น เป็นถั่วดินครับนี่เป็นถั่วดินครับที่ผมปลูกไว้เนาะประมาณสองอาทิตย์กันครับเนี่ย กำลังขึ้นครับกำลังขึ้นปลุดปลิดครับเนาะ ปลูกใส่กับร่องมันเลยครับผม ร่องใดเทินบ่เกิดปลูกใส่เลยนี่ครับ นี่ กำลังขึ้นครับผม นี่กำลังขึ้น อืม ปลูกถั่วดินใส่แท่นครับผม นี่ครับ เนี่ย โซนของผมจะเป็นข้าวโพดครับผมเพิ่งบอกก็ฟังผมจะเป็นข้าวโพดครับผม นี่ นี่ข้าวโพดครับผม นี่ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพดเหลืองครับผมนี่ นี่ครับ โพด พอได้ทดแทนกันครับผม นี่เป็นข้าวโพดครับ อืม นี่เดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งฟังพุ่นครับผม เฮ็ดมาแล้วสองปีครับสวนมันนี่ นี่ปีนี้ครับ ลุบกุมูครับ นี่ครับข้าวโพด นี่ครับข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดนี่ครับปลูกข้าวโพดใส่เลยครับ นี่ โอ้ยมีรายได้นิดจักน้อยครับผม นี่ครับปลูกไว้เบิดเลยทางนี้ อืม โซนที่มันบ่เกิดที่มันบ่เกิดครับ ปลูกข้าวโพดใส่ครับผม นี่ นี่ ประมาณสองอาทิตย์ครับ นี่กำลังขึ้นปลุดปลุดครับผมเนี่ย นี่ ฝั่งนี้สิปลูกก่อนครับปลูกก่อน นี่ ฝั่งนี้ ปลูกที่หลังครับผม ห่างกันประมาณ สี่ห้ามือครับผม นี่ วันนี้พามาเบิ่งสวนครับผม ดูว่าที่ไปถ่ายช่องตาอูให้เบิ่งก็บ่มีหยังให้ถ่ายครับผม ช่วงนี้บ่มีหยังเนาะบ่คืออีกช่วงนึงช่วงที่แล้วเฮ็ดหลายครับผม พอได้ถ่ายเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แต่ช่วงนี้บ่มีหยังครับก็เลยมาถ่าย เลยมาถ่าย สวนให้เบิ่งครับผม อ่าก็หลาย นี่นะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับผมเฮ็ดสวน ลงทุนหลายครับผม ลงทุนน้ำปุ๋ยครับผม ปุ๋ยแน่ยาฆ่าหญ้าแน่ เนาะครับเนาะ หนักๆแน่ก็จะส่วนมากจะเป็นปุ๋ยนะครับเนาะ อืม เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปเบิ่งยางนะครับเด้อ ยางผมปลูกไว้ หาก็กรีดยางแล้วครับผม ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับผม เนี่ยนั่นก็เป็นสวนยางผมเนาะบ่หลายครับประมาณห้าไร่กว่าๆเออ ก็ได้ยางบ่หลายนะครับเพราะว่านามันตายหลายเนาะครับเนาะ ผมไว้สำเนียงนะครับผม เออ ช่วงนี้ก็สิอยู่ให้อยู่กับไร่อยู่กับสวนนะครับเด้อ คลิปก็สิออกไปทั้งไร่ทั้งสวนนี่ละสวนหลายเนาะครับเนาะ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม